นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยว ตลาดกลางคืนของคน Aussie กัน นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยเจอตลาด night market ที่เปิดวันอาทิตย์นะครับอันนี้อยู่แถว Nelson Bay เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูกันว่าเขาจะมีอะไรขายบ้าง ได้ข่าวว่ามีของเล่นสำหรับเด็กด้วย เดี๋ยวดูผู้ใหญ่จะไปเล่นของเล่นเด็ก เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ที่จอดรถแล้วครับ นี่กำลังเดินไปนู้นดูพระอาทิตย์กำลังตกข้างหน้านั้นพอดีเลยแสงสวยเชียว ตลาดเนี่ยเขาเปิดตอนสี่โมงถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีทุกวันด้วยนะ คือมีแค่วันนี้วันเดียว ดู โอ้ ของกินเพียบ หิวหิว ขั้นแรกเราจะไปหาของกินก่อนเลยนะครับ คนรอซื้อของกินเพียบนี่ cotton candy
แฟรี่ฟรอสเดี๋ยวเราจะมาซื้อมั่งนะ
แคลิฟอร์ได้ เดี๋ยวเราต้องไปหาของคาวก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตบด้วยของหวาน เนี่ยโอ้ยร้านนี้ Biscuit Brew ถ้าทางจะอร่อยคนต่อเยอะ
นี่ก็เยอะ
นี่ร้านไก่ทอด chicken ร้านไหนดีเบอร์เกอร์เนี่ยก็คนเยอะ ตรงโซนนี้ก็เป็นร้านขายของ art เนอะ
โอ๊ยซื้อข้าวเช้าไข่หรือเปล่า
ซื้อซื้อข้อเท้าทุกที่
ผมไม่เอานะหรอก
ขายเทียนนะครับ
เฮ้ยเหมือนที่เราไปเรียนมาเลย
โอ้ย เทียนทำเป็นรูปขนมน่ารักเชียว
เหมือนที่เราไปเรียนมาเลยอ่ะ
เออเราตัดสินใจนะครับ เราจะเลือกร้าน Biscuit Brew เพราะว่าแถวดูสั้นสุดร้านอื่นแถวแน่นมาก เดี๋ยวเราไปใกล้ๆดูว่าจะเลือกได้กินอะไร คนเยอะจริงๆ เรารออาหารอยู่ตะกี้เขาเรียกเบอร์เจ็ด แล้วดูเบอร์เราครับ สามสิบสาม คิดว่าอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้กิน อันนี้ถึงคิวที่สามสิบแล้วใกล้แล้วใกล้ของเราแล้วครับ ได้แล้วนะครับ นี่แต้มแต้ม นี่คืออาหารที่เราจ่ายไปสามสิบดอลที่รอนะครับ
สามสิบดอลประมาณเท่าไหร่หกร้อย
หกร้อย ไอ้สามสิบดอลไม่รอนานมาก มันชื่อว่าอะไรนะคะ
บิ๊กบอยบ็อก
Big Boy Box ก็จะเป็นพวก พวกเหมือนแบบพวกเนื้อ brisket พวกอะไรเงี้ยไส้กรอก มีซอส เราก็กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูของเล่นกันว่ามีอะไรบ้าง ปืน
โอ้ยดีปาโป
ปลาโป่งปลาโป่งวะล่ะปลาโป่งปลาโป่ง
เจ็ดช็อตยี่สิบ
เจ็ดยี่สิบดอลโอ้แพงเหมือนกันนะสามช็อตสิบดอล มีตุ๊กตาน่าสนใจไหมครับ
เชื่อว่าพ่อบูมสามารถปาพ่อบูมเป็นเซียนปาโป่งนะพ่อพ่อพ่อปาโป่งเก่งมากเลย
จริงอ่ะ เออ
ถ้ามีก็ถ้ามีงานวัดที่ไหนต้องปาโป่งไปยิงปืนตลอด
<laughs> นี่ก็อารมณ์งานวัดบ้านเราเหมือนกันเนาะ เอาไปดูอันอื่นก่อนว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยวนมาเนาะ โน่นโอ้โหชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก <laughs> อันนี้อ๋ออันนี้ก็ รวมแต้มนะครับปล่อยให้ปิงปองไหลลงมาดูว่ารวมแต้มได้เท่าไหร่ก็จะได้รางวัลตามนี้ถ้าแปดสิบเอ็ดแต้มได้อันนี้ได้แต้มน้อยได้อันไหนอย่างเงี้ย ไปเลยเชิญลุย ได้ได้เขามีที่แท็บอยู่ค่ะ งานวัดไฮโซนะครับไม่มีตังค์สดเราใช้ ใช้แท็บเอา
Come on over. This is the easiest game
นี่ครับ
Giant size prizes
ไม่มีเงินสดก็เล่นได้ครับ
Anyone can play.
Cashless Society นะครับดูนะครับได้กี่ลูกเนี่ยได้กี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่
ห้าลูก ดูครับลูกแรก ลงมาแล้วได้กี่แต้ม
สี่
สี่แต้มสี่แต้ม ลูกที่สอง
สาม
สามเป็นเจ็ดแต้มครับทำไงถึงจะได้แปดสิบแต้มอ่ะ
ต้องเล่นหลายเกมหรือเปล่า สี่
สี่อีก ไหนมันมีเอาหกเอาหกเอาหก สะ มันล็อกหรือเปล่าเนี่ยลงอยู่สี่สามสี่สาม ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกใหญ่ด้วยเอา
โอ้
ลงไปกี่แต้ม
อะไร
แปดสิบสิบหกแต้ม สิบหกแต้มนี่นี่สิบห้าทูสี่สิบได้อันนี้เลือกเอาครับ นี่นะครับเลือกของรางวัลได้แล้วของรางวัล thank you
ได้เกมด้วยอ่ะได้เกมด้วยอ่ะ
ดูครับได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้างครับไหนโชว์ดิ
เป็นเกมอันนี้เป็นเกมกดเฮ้ย
เตรียมกดน้ำอ่าอ่าเก็บห่วงแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ที่อันนี้มันจะเป็นแบบเหนียวๆไว้ปากระจก
ไว้ป่าแล้วโหสมวัยมากเลยนะของเล่นสมวัยมาก
ชอบอ่ะ
นี่นะครับเป็นการตักเป็ดนะครับ ดูซิตักขึ้นมาเห็นเขาตักมาแล้วมันจะยังไงนะ เลือกเลยเลือกเลยดูตักแล้วมันจะได้อะไรอ่ะต้องตักตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ
การตักเป็ดครั้งแรกในชีวิต เคยตักเป็ดครั้งแรก
โอ้ยบูมแต่พี่ว่านะเขาต้องซ่อนตัวเล็กต้องได้รางวัลใหญ่ตัวใหญ่ต้องได้รางวัลเล็กนี่ มันต้องเป็นหลักจิตวิทยา ตัวไหนเล็กสุดเอามันตัวนั้นอ่ะ เออเอ้ย เอาออกไปตัวนึง อ่า
So I advise you either get something out of the bucket, okay? All good, darling. You want that? All good.
ว่าไงครับ
Get some in the back เก็บใช่ไหมที่เขาบอกอะ
เอ่อ get some in the bucket ใช่ป่ะ คือยังไงอ่ะตะกี้อธิบายก่อน คือใต้เป็ดมันจะมี
มันจะมีเลขอยู่
มีเลขอยู่ อ๋อ ว่าเราได้ได้กี่คะแนนแล้วเราถึงจะได้ของเนาะ อ๋อ หนึ่งอันอ่ะเขาบอกหนึ่งอันครับ โอเคครับ อ่า ได้เรือมาเป็นของรางวัลหนึ่งชิ้นนะครับ
เขาเล่นเขาเล่นกันมาก่อนอะสองฝั่งอะ
ระเบิดกันตุ้มตั้ม
ระเบิดแล้วปังปังปังเดี๋ยวรอดูเรา
เดี๋ยวดู ดูดูครับ
สามลูกไม่โดนสักลูก ดูมาแล้วตกอยู่ประมาณตรงนั้น
ขอให้ปลาใส่ลูกโป่งนะ
ตก ตกตรงนั้นอะ
นี่ไงเรามาโชว์เหนือปลาใส่ตุ๊กตาข้างบนนู้นเลยมาแล้วครับ ดูครับ ไกลมากด้วย ลูกที่หนึ่งแตกไปแล้ว ลูกที่สอง เด็กเกือบโดนคนขาย ลูกที่สามครับ สามแตกสองยังดีนะครับ แต่
ตรงนี้กับตรงนั้นใช่ปะ
ใช่ แต่ไอ้ดอกที่แล้วเนี่ย เด้งไปเกือบจิ้มปักคนขายเลยนะ
แสดงไม่แสดงว่ามันมันแน่น
ว่าแล้วนี่ยังไงก็ได้ เรือไม่เอาแล้วนะ ได้มาลำหนึ่งแล้ว เรือไม่ต้องเลือกแล้วนะ เดี๋ยวรอเขานับแต้มให้อยู่นะครับ แล้วกัน นี่โอเคครับ อ่า สรุปยอดนะครับ เล่นไปทั้งหมดสามเกมสามสิบดอลได้รางวัลอะไรบ้างครับ ชิ้นที่หนึ่ง
นี่ตัวนี้ได้สองอัน
อันนี้นะครับ เป็นนั่นแหละเป็นเกมเด็กๆนะครับ
อันนี้ไม่ได้รางวัลได้รางวัลปลอบใจ
อัน ได้รางวัลปลอบใจเป็นเรือ อันนี้ก็รางวัลปลอบใจเป็น bubble นะครับ ถือว่าเป็นการร่วม activity งานวัดฝรั่งนะ ตอนนี้เราก็จะออกจากงานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินที่เป็นแบบจริงๆจังๆหน่อย เพราะของดูแล้วไม่อิ่ม ค่าเสียหายวันนี้นะครับ เรากินของไปสามสิบดอล แล้วก็ซื้อของเล่นเกมไปสามสิบดอลรวมเป็นหกสิบดอล ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ได้เที่ยวแบบ งานวัดฝรั่งเนาะก็สนุกดี ไว้ถ้าวันหลังมีอีกเราก็คงมาอีก แค่นี้แหละ บ๊ายบาย